บ้านอื่นเขาไปวิ่งเล่นกัน อันนี้นอนอย่างเดียว เนี่ย เออ นอนอย่างเดียวค่ะ ฝนก็ตกอากาศก็ดี ฝนหยุดแล้วไปวิ่งสิลูก มานอนเรียงหน้ากันอยู่ได้นี่ อย่าอย่า อืม เล่นกัน เล่นไม่เป็น เล่นให้เป็น เล่นให้เป็น ก็เจ้าลูกเล่นนะเจ้าอ่ะ ไปวิ่งไปลูกไป อืม มาชวนกันวิ่ง อ่ะห้ามมันห้ามมันห้ามมัน เออ ห้ามมัน มันชอบทะเลาะกันนี่ ห้ามมัน อืม <laughs> ดูแม่สวย แม่สวยคอยห้ามไว้ เออ แม่สวยเก่งจังเลย แม่สวยเก่งจังเลยลูก อืม จัดการมันชอบทะเลาะกันน่ะ เออ มันเป็นยังไงชอบทะเลาะกันเนี่ย อืม เอา เอาไปชวนอีไปชวนอีอ้วนเดี๋ยวอีอ้วนโมโหนะ อืม อ้วนโมโหนะ อย่าคาง อย่าคาง เล่นเฉยๆ ว้าวว้าว บอกว่าเล่นเล่น เดี๋ยวยายตีนะ เออ ให้เล่นไม่ให้ทะเลาะกัน อ้าว เออ จัดการมันเลยลูก จัดการมัน อืม บักอะเนี่ย เล่นกันไม่ได้เลย ก็ตามเขาอยู่นั่นแหละ เขาสวยไม่ต้องไปมุดลูก ไม่ต้องไปมุดตามมันออกมานี่เร็ว มาหาเจ้าเร็ว มาลูกมา ออกมาสวยออกมา ออกมายาขนมให้กินเร็วๆ มี เอฟ ซี ส่งขนมมาให้เต็มเลยค่ะ คาบน้ำแข็งออกมาอีกแล้ว เอาไหมขนมไหม นี่ ขนมของพี่คนสวยครับ ส่งมาให้ฉี่ข้าว ขอบคุณนะครับ เยอะเลย เอาลูกอ่ะ อ่ะใครไม่ออกมาไม่ต้องกิน อืม อ้วน เอาน้ำแข็งออกมาอีกแล้วนะอ้วนนะ